สุดมันค่ะ ฟังเกม เอ็น บี เอ พากย์ไทยใน เอ็น บี เอ League Pass จากพวกเราทั้งสองคน ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของบาส เอ็น บี เอ เมืองไทยเลยค่ะ คว้าโค้ดดูเกมฟรี ฟรีเกมชิลสี่แล้วเจอกันวันอังคารที่ ยี่สิบสอง Golden State Warriors เจอกับ New Orleans Pelicans มันแน่นอนค่ะ วันนี้ตูนจะมาแนะนำการใช้ เอ็น บี เอ League Pass แบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยค่ะ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เอ็น บี เอ ดอท คอม สแลช เกมส์ ค่ะ สอง เลือกคู่บาสเกตบอลที่เพื่อนๆต้องการรับชมค่ะ ตารางบาสเกตบอลในแอปเนี่ยจะไวกว่าเวลาเมืองไทย หนึ่ง วัน ถ้าหากเป็นวันที่ สิบสี่ ก็หมายความว่าเป็นวันที่ สิบห้า เมืองไทยตอนเช้านะคะ แล้วก็กดคำว่า Preview ของคู่นั้น สาม กดที่ช่องสีเหลืองค่ะ Sign in or join to watch พร้อมกับเลือก Buy this game หากไม่พบนะคะ ให้เพื่อนเนี่ย log out จาก เอ็น บี เอ ไอ ดี ของเพื่อนๆก่อนค่ะ เพื่อให้โชว์ปุ่ม Sign in or join to watch ขึ้นมา สี่ ลงทะเบียนเข้าใช้ เอ็น บี เอ ไอ ดี ถ้ายังไม่มีค่ะ ก็สมัครเลยง่ายๆ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ห้า เพื่อนๆสามารถกรอกโค้ดได้เลยค่ะ โค้ดเนี่ยจะเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะคะ ของทุกๆเกมเลยค่ะ ตูนจะมาบอกโค้ดอีกทีนึงค่ะ ว่าแต่ละเกมเนี่ยใช้โค้ดอะไร ในช่อง have a promo code ค่ะ กรอกไปเลยนะคะ แล้วก็เช็คราคาอีกทีค่ะ ว่าขึ้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ เป็นอันว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้โค้ดได้เรียบร้อยแล้วค่ะ การพากย์บาสภาษาไทยค่ะ จะมีทุกๆวันอังคารแล้วก็วันเสาร์นะคะ ตารางแล้วก็โค้ดตูนจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ หากใส่โค้ดแล้วมีจอดำแบบนี้ขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆกด เอฟ ห้า ค่ะ ถ้าหากยังเป็นจอดำอีกค่อยๆกด เอฟ ห้า ไปเรื่อยๆเพื่อ refresh นะคะ บางทีในช่วงเวลานั้นอาจจะมีคนใช้โค้ดเยอะค่ะ traffic เลยจะแน่นนิดนึง เพื่อนๆกด เอฟ ห้า ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อ refresh หน้าจอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันอังคารที่จะถึงนี้เจอกันค่ะเพื่อนๆกับการพากย์ไทยใน เอ็น บี เอ League Pass เก็บโค้ดฟรีเอาไว้นะคะ ฟรีเกมชิลสี่ค่ะ แล้วก็ไปตามขั้นตอนที่พวกเราได้โพสต์ไว้ให้ เพื่อนๆค่อยไปตามขั้นตอนนะคะ
ครับ
รับรองค่ะได้ฟังเกมพากย์ไทยใน เอ็น บี เอ League Pass กับพวกเราทั้งสองคน วันอังคารที่จะถึงนี้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลา แปดโมงเช้าค่ะ Golden State Warriors เจอกับ New Orleans Pelicans แล้วเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ติดตามชมข่าวข่าวรอบๆลีกค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขอไลค์นะ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ มุ่งหน้าไปสู่แสน sub ด้วยกันค่ะเพื่อน
อืม ขอเริ่มกันที่ประเด็นสำคัญสำคัญที่เกิดจากการแข่งขันเมื่อวานนะครับ เริ่มกันที่ Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เมื่อวานทำ Milwaukee Bucks ได้ตัวของ Jrue Holiday กลับมาลงสนามทำการแข่งขัน หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้านะครับ แม้ว่าจะลงเป็นตัวสำรองก็ตาม Milwaukee Bucks ไม่สามารถต้านทานความร้อนแรงของ Sixers ได้ สุดท้ายก็แพ้ไป หนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่ง ร้อยสอง แต่การพ่ายแพ้เมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับเราเห็นบนโลกออนไลน์ปลิวว่อนกันเต็มไปหมดเลยจังหวะที่ Giannis เนี่ยมีการผลักบันไดนะครับของเจ้าหน้าที่สนามแล้วก็ร่วงลงไปหลังจากที่จบเกมการแข่งขันตัวของเขาเนี่ยพยายามจะมาซ้อมยิงลูกโทษเนื่องจากระหว่างทำการแข่งขันเนี่ยยิงลูกโทษแย่มากๆเลยนะครับพยายามยิงถึงสิบห้าครั้งลงแค่สี่หรือแค่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุนะครับตัวของ Giannis ก็ได้ออกมาอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับเราเห็นคลิปเต็มๆนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่ที่แท้จริงตัวของ Giannis เนี่ยเขากำลังยิงลูกโทษครับเจ้าตัวเนี่ยต้องการที่จะยิงแบบสิบลูกติดแล้วก็จะเบรกแต่พอกำลังยิงลูกที่แปดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีมอนเทรสแฮร์เรลนะครับเข้ามาเอาลูกบาสไปจากตัวเขาก็มีการพูดขอลูกบาสหน่อยเดี๋ยวยิงอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะออกไปแต่ตัวของมอนเทรสแฮร์เรลเนี่ยเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่มิลวอกกี้นะให้ออกไปจากสนามได้แล้วสักทีเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้พยายามเคลียร์สนามเจ้าตัวก็เดินไปซ้อมยิงบ้างนะครับก็ทำแบบที่ Giannis เนี่ยเขากำลังซ้อม Giannis พอคุยกันไม่รู้เรื่องปุ๊บเขาก็เดินเข้าไปในห้องพักนักกีฬาแล้วก็กลับมาพร้อมกับลูกบาสอีกสองลูกพยายามจะยิงให้ครบสิบลูกนะครับแล้วก็จะกลับเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาแต่เจ้าหน้าที่สนามคราวนี้ไม่ยอมครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเขาก็เอาบันไดเนี่ยมาขวางลูกโทษนะครับมาขวางห่วงพยายามจะเคลียร์สนามตามที่เขาต้องทำในจุดนี้เนี่ยก็เข้าใจทั้งเจ้าหน้าที่สนามนะครับแล้วก็เข้าใจทั้ง Giannis แต่ Giannis เนี่ยเหมือนตอนนั้นเนี่ยหัวเสียคุยไม่รู้เรื่องและมีการผลักออกไปเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะผลักให้บันไดล้มนะครับตัวของเขาไม่ได้เอ่ยขอโทษใดๆเขาบอกว่าจริงๆแล้วนักกีฬาอย่างตัวเขาเนี่ยก็มีสิทธิ์นะครับไม่ได้มีข้อห้ามใดๆเขาอยากจะมายิงลูกโทษเพราะว่าในเกมการแข่งขันเนี่ยเขายิงแย่มากๆเลยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าภาพที่เราเห็นนี้เนี่ยแม้ว่าความจริงต่างๆจะเกิดอะไรกันขึ้นระหว่างที่มีการพูดคุยกับบอนเทรสแฮร์โรรวมไปถึงพี่ของ Giannis เองมันเป็นภาพที่ดูไม่ดีนะครับสำหรับตัวของ Giannis ในส่วนของ เอ็น บี เอ เนี่ยก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีข้อบังคับไม่ได้มีข้อห้ามใดๆของนักกีฬาหลังจากจบเกมการแข่งขันและออกมาซ้อมลักษณะแบบนี้ย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เคยเห็นโคบี้ไบรอันเห็นนักกีฬาหลายต่อหลายคนนะครับยังคงทำการซ้อมเพราะว่าในเกมการแข่งขันผลงานไม่ดีก็อยากจะมาซ้อมสักหน่อยดังนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เดินหน้ากันต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆเกมหน้าถ้าเกิด Sixers ไปเยือน Milwaukee Bucks บ้างแล้วเราก็โอ้โหมันแน่นอนครับไปต่อกันที่ Dallas Mavericks นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือน Denver Nuggets ในเกมเมื่อวาน Denver Nuggets เนี่ยขาดตัวหลักเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลาโยคิชหรือว่าจะเป็นจามาลเมอร์รีสองคนนี้เนี่ยเข้าสู่โควิดโปรโตคอลแล้วก็ยังมีอย่างแอรอนกอร์ดอนนะครับนี่ไม่สบายแต่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดก็เลยไม่สามารถที่จะต้านทานได้ครับโอ้โหเจอ Dallas Mavericks เนี่ยถล่มยับเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดต่อเก้าสิบเก้าแต่ story ของเกมการแข่งขันเมื่อวานสำหรับคู่นี้นะครับไม่ใช่ใครอื่นครับนั่นคือลูกาดอนชิกที่เบรกไปหนึ่งเกมนะครับคราวนี้กลับมาเนี่ยโอ้โหตอนนี้เหมือนชาร์จแบตมาเต็มพลังเลยเมื่อวานเขาจัด triple double นะครับเป็นการทำ triple double ครั้งที่ห้าสิบในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัวเขาเองเขาใช้เวลาในการลงสนามสองร้อยเจ็ดสิบแปดเกมนะครับและสามารถทำ triple double ถึงห้าสิบครั้งได้นี่ถือว่าเร็วกว่าแมจิกจอห์นสันหนึ่งเกมนะครับสุดยอดเหลือเกินมีเพียงคนเดียวครับที่ทำได้เร็วกว่าเขานั่นคือออสการ์โรเบิร์ตสันลงสนามเพียงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเกมนะครับแต่สามารถทำ triple double ได้ถึงห้าสิบครั้ง ลูก้านี่นับวันนับวันจะแข็งแกร่งเหลือเกินและการทำระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มเมื่อวานครับทำให้ลูก้าเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นราชาในการทำแต้มแล้วก็เป็นนักกีฬาที่สามารถทำระดับ สามสิบ แต้มได้เนี่ยมากที่สุดของฤดูกาลไปต่อกันที่ความช็อกของแฟนๆชิคาโกบูลส์ครับเมื่อวานชิคาโกบูลส์เปิดบ้านรับการมาเยือนของออร์แลนโดแมจิกออร์แลนโดแมจิกเนี่ยมาดีจริงๆนะครับเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกมในช่วง quarter ที่สามบางช่วงเนี่ยนำถึง สิบเก้า แต้มแต่บูลส์ไม่ยอมง่ายๆครับพวกเขาก็พยายามต่อสู้พยายามเกาะแต้มแล้วก็กลับมาจนได้นะครับมีโอกาสขึ้นนำด้วยภายใต้การนำของเดมาเดโรซานเมื่อวานกดไปถึง สี่สิบเอ็ด แต้มจริงๆแล้วบูลส์เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาคว้าชัยชนะนะครับแต่นิโคลาวุสวิชดันยิงลูกโทษสำคัญเหลือเกินนะครับพลาดถึงสองลูกติดแล้วก็มาเจอ winning shot นะครับของเจเรนซักออร์แลนโดแมจิกปล้นชัยชนะไปจากบ้านชิคาโกบูลส์ครับในช่วงท้ายเกมกว่า สี่ นาทีเนี่ยบิลลี่โดโนแวนเนี่ยเบรกการลงสนามของแซคลาวีนเลยนะครับยาวๆเลยเจ้าตัวก็ไม่ค่อย happy เท่าที่ควรเนื่องจากผลงานของแซคลาวีนเมื่อวานเนี่ยไม่ดีเลยนะครับการยิง field goal การยิงสองหรือว่าสามคะแนนไม่ดีเลยนั่นคือสาเหตุว่าบิลลี่โดโนแวนเขาถึงตัดสินใจเบรกการลงสนามของแซคลาวินในช่วงท้ายเกมชิคาโกบูลส์ก็แพ้ไปแบบปวดใจมากๆนะครับหนึ่งร้อยแปดต่อหนึ่งร้อยเจ็ดสถานการณ์ของบูลส์ตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับแพ้มาถึงสี่เกมติดตอนนี้เนี่ยตกมาอยู่ในอันดับที่สิบสองฤดูกาลนี้เนี่ยแย่กว่าที่คิดเยอะเลยเดมาเดโรซานถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำระดับอย่างน้อย สี่สิบ แต้มและทีมแพ้มากที่สุดแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ไปต่อกันที่คู่เบียดอีกคู่หนึ่งนะครับโอ้โหเมื่อวานเนี่ยบทเบียดกันสูสีเหลือเกินนั่นก็คือยูทาห์แจ๊สเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟีนิกซ์ซันส์ฟีนิกซ์ซันส์ยังคงไม่มีคริสพอลนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณส้นเท้าขวาเบรกเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันเมื่อวานฟีนิกซ์ซันส์เป็นฝ่ายตามซะส่วนมากนะครับยูทาห์แจ๊สเนี่ยเล่นกันดีเหลือเกินนำโดยลาวรีมัคคเนนเมื่อวานเนี่ยกดระดับมากที่สุดในชีวิตนะครับสามสิบแปดแต้มด้วยการยิง field goal สูงส่งเหลือเกินถึง แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำระดับอย่างน้อย สามสิบห้า แต้มแล้วมี field goal ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ครับและยังได้พลังจากทัพสำรองนะครับที่นำโดยมาลิกบิสลีย์เมื่อวานคนเดียวเนี่ยจัดไปถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับเป็นการทำแต้มที่มากกว่าทัพสำรองของฟีนิกซ์ซันส์ทั้งทีมยิงสามคะแนนลงไปถึงเจ็ดลูกแต่ไม่มีแต้มไหนครับสำคัญเท่าแต้มสุดท้ายของลาวรี่มัคคเนนมีการพลิกยิงนี่ครับหมุนตัวยิงจังหวะสุดท้ายระยะกลางก็เลยทำให้สามารถคว้าชัยชนะไปได้แม้ว่าทางฟีนิกซ์ซันส์จะได้เดวินบุ๊กเกอร์ที่ทรงพลังเหลือเกินในการทำแต้มเมื่อวานกดไปถึง สี่สิบเก้า แต้ม แปด rebound กับ สิบ แอสซิสต์เกือบจะเป็น triple double นะครับทำทุกอย่างให้กับทีมแล้วจริงๆแต่ก็ยังไม่มากพอนะครับยูทาห์แจ๊สสามารถเบียดเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เดวินบุ๊กเกอร์ยามใดก็ตามที่ตัวของเขาทำระดับอย่างน้อย สี่สิบห้า แต้มทีมเนี่ยชนะ สี่ แพ้ ห้า นะครับยูทาห์แจ๊สตอนนี้เนี่ยเป็นทีมอันดับสองของฝั่งตะวันตกลาวรีมัคคเนนมีผลงานแบบนี้เนี่ยลุ้นออลสตาร์แบบสบายๆแล้วล่ะครับไปต่อกันที่คลิฟแลนด์คาวาเลียร์ครับเมื่อวานเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ที่ไม่มีลาเมโลบอลได้ต้องใช้การต่อเวลาถึงสองครั้งนะครับเขาได้การทำแต้มที่สุดยอดเหลือเกินของดาเลียสการแลนด์กดไป สี่สิบเอ็ด แต้มโดยโนแวนมิเชลอีก สามสิบสี่ แต้มการ rebound มากที่สุดในชีวิตของเอเวนโมบรีอีก สิบแปด ครั้งตัวจริงของคลิฟแลนด์คาวาเลียร์เนี่ยทำแต้มรวมกันถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า แต้มนะครับทัพสำรองของคลิฟแลนด์เมื่อวานเนี่ยก้าวขึ้นมาเสริมผู้เล่นตัวจริงได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่อย่างน้อยพวกเขาก็หยุดการพ่ายแพ้แบบห้าเกมติดเอาไว้ได้นะครับเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ไปได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสอง พูดถึงการต่อเวลานะครับเมื่อวานไมอามี่ฮีทเดินทางไปเยือนวอชิงตันวิซาร์ดทางไมอามี่ฮีทเนี่ยขาดตัวหลักเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมมี่บัตเลอร์แบมมาเดบโยหรือว่าจะเป็นไทเลอร์ฮีโร่สามคนนี้มีอาการบาดเจ็บคายลาวรี่เนี่ยรับบทหนักมากๆเลยนะครับลงสนามเมื่อวาน ห้าสิบ นาทีกับ ห้าสิบสี่ วินาที แต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านผลงานที่ดีของแบรดลีย์บิลนะครับรวมไปถึงคริสแตปปอร์ซิงกิสวอชิงตันวิซาร์ดสามารถเบียดเอาชนะไมอามี่ฮีทไปได้ หนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อยหก คายลาวรี่เมื่อวานเนี่ยทำ triple double เลยนะครับก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นนักกีฬาคนที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ ที่เล่นใน เอ็น บี เอ มากกว่า สิบสาม ฤดูกาลและยังสามารถทำ triple double ได้แบบนี้ อีก สี่ คนก่อนหน้านี้มีใครกันบ้างมีแมจิกจอห์นสันนะครับมีเจสันคิดมี lebron เจมส์และก็แน่นอนรัสเซลเวสต์บรูกก่อนที่จะมาเป็นไคลาวรี่ในเกมการแข่งขันเมื่อวานไมอามี่ฮีทในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังไม่ร้อนแรงสมชื่อเท่าที่ควรนะครับแต่ที่ร้อนแรงที่สุดณเวลานี้นั่นก็คือ Boston Celtics นะครับเมื่อวานพวกเขาเดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans Pelicans ยังไม่มีไซออนวิลเลียมสันเป็นเกมที่ สาม ติดต่อกันละในขณะที่ Celtics เนี่ยโอ้โหขุมพลังนี่คือเพียบเลยนะครับนำโดยเจเรนบราวน์พวกเขายิง สาม คะแนนกันเป็นว่าเล่นยิงรวมกันทั้งหมดถึง ยี่สิบ ลูกนำโดยเจเรนบราวน์เดริกไวท์แล้วก็อัลฮอร์เฟิร์ดเนี่ยแหละครับสามคนนี้เนี่ยยิง สาม คะแนนรวมกันถึง สิบสาม ลูก เท่ากับทาง New Orleans Pelicans ทั้งทีมแล้วนะครับนี่ขนาดเจสันเททัมยิงไม่ค่อยดีนะครับเมื่อวานเจสันเททัมยิง สาม คะแนนเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นเองจากการพยายามยิงถึง สิบ ครั้ง ถ้าเกิดเจสันเททัมร้อนแรงอีกหนึ่งคนเนี่ยสงสัยทางเซลติกเนี่ยถล่มยับแน่นอน พวกเขาก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเก้า ชัยชนะเมื่อวานถือเป็นชัยชนะเกมที่ เก้า ติดต่อกันแล้วนะครับตอนนี้เซลติกเนี่ยร้อนแรงไม่มีใครหยุดอยู่เลย ถ้าเกิดฤดูกาลของพวกเขายังคงเป็นแบบนี้เนี่ยก็มีโอกาสกลับเข้าไปยืนในเวที เอ็น บี เอ Finals อีกครั้งแล้วล่ะครับในส่วนของ สอง ทีมขวัญใจมหาชนแฟนบาสชาวไทยเนี่ยนะครับ Golden State Warriors ก็รักษาเกมในบ้านเอาไว้ได้อย่างที่ควรนะครับเอาชนะ New York Knicks ไปได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง เกมในบ้านพวกเขาชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับปัญหาของ Warrior ในตอนนี้เนี่ยก็คือการเล่นทีมเยือนเดี๋ยวเรามาติดตามชมเกมวันอังคารนะครับพวกเรา สอง คนเนี่ยทำการพากย์ Golden State Warriors จะเดินทางไปเยือน New Orleans Pelicans นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน ปิดท้ายกับ แอล เอ Lakers ครับที่เมื่อวานยังคงไม่มี lebron เจมส์แต่พวกเขาได้ผลงานที่ดีของแอนโทนีเดวิสเอาชนะ Detroit Pistons ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แอนโทนีเดวิสเนี่ยกดไปถึง สามสิบแปด แต้มกับ สิบหก rebound นะครับตอนนี้เนี่ยเดวิสถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำระดับอย่างน้อย สามสิบห้า แต้มกับ สิบห้า rebound ได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้แล้วล่ะครับ
พอพูดถึง Detroit Pistons ที่ขาดอดีต draft อันดับหนึ่งอย่างเคทคันนิงแฮมมา ห้า เกมติดแล้วนะคะ เนื่องจากเขามีอาการบาดเจ็บบริเวณหน้าแข้งซ้ายอ่ะซึ่งทางทีมเนี่ยก็คิดว่าอาการบาดเจ็บอาจจะเป็นมากกว่าที่คิดอาจจะต้องมีการผ่าตัดด้วย ตอนนี้กำลังปรึกษากับทางทีมแพทย์อยู่นะคะ และหาทางออกที่ดีที่สุด และอาจจะต้องผ่าตัดหากจำเป็นจริง ๆ นั่นหมายความว่าจนกว่าทีมจะตัดสินใจได้ค่ะเคทยังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขัน ในฤดูกาลนี้เคทมาดีมากเลยนะคะเขามีค่าเฉลี่ยสูงถึง สิบเก้าจุดเก้า แต้มต่อเกม ถือว่าเป็นอันดับ สอง ของทีมค่ะ เป็นรองแค่โบยาน บงดาโนวิชผู้เล่นมากประสบการณ์ที่ทีมเพิ่งเทรดเอาตัวมา รวมไปถึงการแอสซิสต์ด้วยค่ะ เป็นอันดับหนึ่งของทีมพอขาดเคทไปในการเล่นของ Detroit Pistons ก็ดูไม่ค่อยไหลลื่นเลยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาก็ไม่ค่อยดีเลยค่ะ เป็นทีมบ๊วยของลีกชนะเพียงแค่ สาม แพ้ถึง สิบ สี่ ถ้ายังไงก็ขอให้ทีมนะคะทางออกในการรักษาเคทแคนนิงแฮมได้และกลับมาช่วยทีมไวๆนะคะ
พูดถึงการบาดเจ็บยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยมีหลายคนเลยขอเริ่มกันที่ไทริสแม็กซี่เกมระหว่าง Sixers ที่เจอกับ Milwaukee Bucks เนี่ยนะครับในช่วง quarter ที่ สอง ตัวของไทริสแม็กซี่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้าซ้าย ต้องออกจากเกมการแข่งขันไปไม่สามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ ตัวของเขามีความเสียหายที่บริเวณกระดูกมากกว่าที่คิดนะครับทางทีมได้ออกมาประกาศนะครับว่าต้องใช้เวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ในการประเมินอาการอีกครั้งหนึ่ง จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำการผ่าตัดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดี ต้องทำการทรีทเมนต์แล้วก็ฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆมีการ rehab ข้อเท้าต่อไป หลังจากจบเกมเนี่ยเราก็จะเห็นตัวของไทริสแม็กซี่เนี่ยเขาอยู่ใน walking boot นะครับระวังเรื่องการลงน้ำหนักเหลือเกิน ตอนนี้ทาง Sixers เนี่ยนอกจากขาดเจมส์ฮาร์เดนนะครับอีกกว่า สอง อาทิตย์กว่าตัวของเขาจะสามารถกลับมาได้ และยังมีโทไบอัสแฮร์ริสที่มีอาการบาดเจ็บที่บริเวณสะโพกนะครับและก็มาเป็นไทริสแม็กซี่ตอนนี้เนี่ยขุมกำลังหลักของ Sixers ก็เหลือโจเอลเอมบีดเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าผลงานของเขาในวันนี้จะเป็นยังไง การบาดเจ็บเมื่อวานยังไม่หมดแค่นั้นนะครับไปต่อกันที่จามอแรนในเกมเมื่อวานช่วง quarter ที่สี่เนี่ยเมมฟิสกริซลี่ที่เจอกับ โอ เค ซี Thunder ตัวของจามอแรนมีการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายข้างเดิมเลยนะครับที่เขาต้องเบรกไปหนึ่งเกมในสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ออกจากการแข่งขันเลยครับไม่สามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เช่นเดียวกัน แม้ว่าเมื่อวานจะสามารถเอาชนะ โอ เค ซี Thunder ไปได้นะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆของเมมฟิสกริซลี่ก็เซ็งเหลือเกินที่พญาหมีที่ร้อนแรงของพวกเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแบบนี้ทางทีมเนี่ยบอกว่าข้อเท้าพลิกเกรดหนึ่งนะครับต้องใช้เวลาในการประเมินสัปดาห์ต่อสัปดาห์อาการจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันต่อ แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาแฟนๆหลายๆคนก็บอกยามที่ไม่มีจามอแรนเนี่ยทีมของพวกเขาชนะ ยี่สิบ แพ้แค่ ห้า ในฤดูกาลนี้จะทำได้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน แต่ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากในฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะว่าเดสมอนด์เบนตอนนี้เนี่ยก็บาดเจ็บกว่าจะกลับมาได้ก็อีกหนึ่งอาทิตย์แบบเต็มๆและยังมีไซแอร์วิลเลียมอีกนะครับรวมไปถึงเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ที่เพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน ตอนนี้ขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยอาจจะยังไม่หนักหน่วงเท่ากับในฤดูกาลที่ผ่านมา ผลงานจะเป็นยังไงมารอชมกันต่อนะครับและที่น่าเซ็งที่สุดนั่นก็คือเควินเลิฟในการต่อเวลาถึง สอง ครั้งเมื่อวานของคลิฟแลนด์คาวาเลียสในการเอาชนะชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ทางทีมได้ออกมาประกาศนะครับว่าบริเวณนิ้วโป้งขวาของเควินเลิฟเนี่ยมีรอยแตกของกระดูกนะครับเป็นเหมือน hairline เป็นเหมือนเส้นผมเนี่ยแหละบางๆครับยังไม่จำเป็นถึงขั้นต้องผ่าตัด แต่ต้องดูอาการกัน แล้วก็คิดว่าเควินเลิฟอาจจะต้องพลาดการลงสนามทำการแข่งขันบ้างนะครับจะยังไงก็ตามเนี่ยก็ขอให้เควินเลิฟเนี่ยไม่เป็นอะไรรุนแรงมากนะครับแล้วก็สามารถกลับมาช่วยน้องๆในทีมได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของเควินเลิฟถือว่าเป็นกำลังสำคัญเหลือเกินในทัพสำรอง ในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ เก้า ของตัวเขานะครับกับคลิฟแลนด์คาวาเลียสบทบาทในฐานะตัวสำรองตอนนี้เนี่ยเควินเลิฟทำได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุว่าทำไมคลิฟแลนด์คาวาเลียสถึงเป็นทีมที่กำลังขาขึ้นณเวลานี้ครับ
ปิดท้ายกันกับไครี irving ที่ล่าสุดได้มีการพูดคุยกับสื่ออย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากโดนโทษห้ามลงสนามทำการแข่งขัน ห้า เกม แต่ว่าเบ็ดเสร็จในตอนนี้ไครี irving เนี่ยไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด แปด เกม เขาได้ออกมากล่าวขอโทษชาวยิวจากใจค่ะ เขาได้บอกว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นคนที่สนับสนุนการต่อต้านชุมชนชาวยิวแต่อย่างไร ขอโทษทุกๆการกระทำก่อนหน้านี้ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง จาก หก เรื่องที่บรุกลิน nets สั่งให้ไครีทำก่อนหน้านี้เชื่อว่าทำให้เจ้าตัวเองค่ะ รับรู้ว่าการกระทำของนักกีฬาส่งผลต่อผู้คนมากแค่ไหนส่งผลต่อ community แล้วก็สังคมมากแค่ไหน ดังนั้นเนี่ยก่อนจะโพสต์ก่อนจะทำก่อนจะพูดอะไรต้องคิดให้ดีนะคะ สถานะการลงสนามของไครี irving คือ questionable ค่ะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในเกมที่จะเจอกับ Memphis Grizzlies วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ถ้าร่างกายพร้อมค่ะไครี irving ก็น่าจะได้ลงสนามทำการแข่งขันเรามารอติดตามชมกันค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ฟรีเกมชิลสี่ค่ะ แล้วเจอกันวันอังคารนี้ ไม่พลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตูรู้ละตูต้องไปทางนี้แล้วก็มาอย่างนี้จะได้ไม่ชนกัน